ครับสวัสดีครับก็วันนี้จะมา แนะนำให้รู้จักกับตัวโน้ตเบื้องต้นนะครับผมของ ukulele นะครับซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่ จะสามารถทำให้เราฝึกเล่นได้เหมือนที่ผมลองเล่นดูตัวอย่างคร่าวๆเมื่อกี้นะครับ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยเราต้องรู้จักตัวโน้ต บนตำแหน่งสายเปิดทั้ง4สายนะครับ คำว่าสายเปิดหมายถึงว่าเราไม่ต้องมีการกดสายนะครับผม ก็คืออย่างนี้นะฮะดีดโล่งๆเลยนะครับ ครับก่อนโน้ตตัวแรกนะครับผม สายที่4นะฮะบนสุดนี้เลยสายที่4นะฮะ ก็คือโน้ต G นะครับผม แล้วก็มาสายที่3ก็คือโน้ต C นะครับ แล้วก็สายที่2นะครับโน้ต E นะครับผมและสายที่1นะครับ ก็คือโน้ต A นะครับผม เรียงลงมาก็คือเป็น G C E A นะครับ ก็หลายคน อาจจะยัง ไม่คุ้นเคยนะครับผมกับชื่อตัวโน้ตที่เป็นตัวย่อนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็จะมีโน้ตอยู่ทั้งหมด7ตัวนะครับผม นะก็ ผมได้มีการ นะ ทำไว้ในหนังสือเรียบร้อยนะก็บนเว็บไซต์ก็มีเนื้อหาคร่าวๆอยู่นะครับผม ก็คือ รูป นะจะเป็นภาพ fingerboard นะที่จะเห็นอยู่บนหน้าเว็บไซต์ตลอดนะครับผม อยู่ด้านข้างนะครับ ซึ่งตัวโน้ตนะครับ หลักก็จะมี ฮะมันจะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษ4ตัวนะครับผมก็คือไล่จาก C นะครับผมเป็น C D E F G A B นะครับ ก็ เราจะคุ้นเคยในเสียงที่เขาเรียกกันว่าโดเรมีฟาซอลลาทีนะครับ ตัวโดก็คือฮะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว C นะครับผม เรก็คือ D นะครับผมมีก็คือ E นะครับผม ฟาก็คือ F นะครับผมซอลก็คือ G ฮะลาก็คือ A B ก็คือ T นะครับผม ซึ่งตัวโน้ตพวกนี้ ถ้าคนที่เคยเล่นกีตาร์มาก่อนหรืออาจจะเคยเปิดดูในหนังสือเพลงเนี่ยก็จะเห็น ชื่อโน้ตต่างๆชื่อคอร์ดนะครับผมขอโทษชื่อคอร์ดต่างๆอย่างเช่นคอร์ด C คอร์ด D คอร์ด E คอร์ด F คอร์ด G คอร์ด A คอร์ด B นะครับหรือว่าอาจจะเป็นคอร์ด minor C minor D minor ต่างๆนานานะครับซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะเรียนรู้เพิ่มเติมไปก็ นี่ครับก็ชื่อตัวโน้ตทั้งหมดเนี่ยจะเป็นที่มาของคอร์ดซึ่งจะเรียนรู้ในบทต่อไปนะครับผมก็ตอนนี้ก็มารู้จักตัวโน้ต4ตัวอย่างที่กล่าวนะครับผมก็คือมี G C E A นะครับ ซึ่งตัวโน้ตต่างๆเนี่ยบนตำแหน่งต่างๆมันก็จะมีตัวโน้ตแตกต่างกันไปนะครับผม ก็เดี๋ยวค่อยเรียนรู้กันช้าๆใน เทปต่อไปแล้วกันนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ